นี่เด้อเบื้องข้างนี่พวงหางยาวลากดินผลนี่พี่น้องครับ
ลากดินครับผม
ตัวนี้จริงๆแล้วเขาโตใหญ่โตลึกดีครับนั่นแหละดากพี่น้องครับเงาหางบอกใหญ่ผุนนั่นเห็นบ่พุ่นนมมาไม่จริงนะครับ
ครับ ครับ บ่มีจริงครับผม
ตัวต่อไปครับผม
ตัวต่อไป
ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับ พี่น้องครับมาแล้วเด้อจากพ่อน้อยวัวถูกครับพี่น้องครับมื้อนี้พ่อน้อยเพิ่นมีงัวมาให้พี่ให้น้องได้เลือกได้ชมกะถือว่าหลายพอสมควรอยู่ครับ นี่แหละบรรยากาศช่วงเย็นๆวันที่7นะครับพี่น้องครับเดือนธันวาเอ้าผู้ใดกำลังเลือกหางัวอยู่นะครับพี่น้องครับมาเบิ่งมาชมบอกมีงัวสาวให้ ก็มีด้วยครับพี่น้องครับแล้วก็พร้อมกับควายมีให้ด้วยนะครับเนาะ
หนึ่งสองสามสี่ ครับ
เอาด้านหลังนี่หลายอยู่ด้วยครับเด้อพี่น้องครับเดี๋ยวจังไปเบิ่งที่ละตูกันนะครับเนาะพุ่นย้ายไปพุ่นครับพี่น้องครับ นี่นะครับเด้อ นี่นะครับพิกัดอยู่ที่บ้านขวาวตำบลขวาวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับผมเอา EP ที่41แล้วครับพี่น้อง
ครับ
ชอบตัวไหนถูกใจตัวไหนเดี๋ยวสิพามาเบิ่งกันนะครับสวัสดีครับพ่อหน่อยครับ
สวัสดีครับบุญชูครับ
มื้อนี้มีงัวท้องหลายปานใดครับ
มือนี้มีงูทอง1 2 3 4 5 5ตัวครับ
ห้าตัว
ครับผม
พ่อน้อยวัวถูกเนี่ยวัวท้องนี่ถูกคือซื้อคลิปบ่ครับ
ถูกครับผมมือนี้ถูกครับครับ มือนี้มีใบรับประกันพร้อมนะครับฟาร์มพอหน่อยนะครับนี่นะ
เนี่ย ใบรับประกันแล้ว
ใบรับประกันมีใบรับประกันด้วยนะครับรับประกัน
นี่นะครับพ่อน้อยวัวถูกฟาร์มในบ้านเลขที่นี่อยากเขียนจดหมายมาก็ได้เด้อพี่น้องเด้อนี่
ครับผม
รับประกัน นี่นะครับขาถกขาถอน 15 วันซี่โครงสุดนี่นะครับเนาะรับประกันซี่โครงสุดรับประกันมดลูกออก15
กระถอน
มื้อรับประกันท้อง15 วันคือหมายถึงว่ารับงัวแล้วให้ตรวจภายใน15 มื้อนะครับพี่น้องครับ
เมียนครับผม
ประกันหางดอกหางด่าง15 มื้อนะครับเนาะนี่ละ
ตลอดไปบุญละหางดอกนี่นะครับบ่แม่น15
หางดอกนี่ตลอดไปนะครับพี่น้องครับ
ตลอดไปเพราะว่า
ครับ
บ่อันลืมมามันต้องรับตลอดไปเลย
อันนี้ลายเซ็น
ไปลงชื่อ
ลงซื้อ
ลายเซ็น
อันนี้ก็เป็นซื้อพอน้อยจีนี่
ครับผม
ผมก็ซื้อมวลซื้อไม้ไม่ตัวนี้ไหม
ซื้อสมัยใหม่ครับครับผม
รุจิภาสพลชำนินี่ครับเบอร์โทรศัพท์นะครับเอาไว้ก่อนเลย
ครับ910
0910577320 นะครับเด้อเอา
โอเคครับผม
รายละเอียดได้ไปแล้วเดี๋ยวติบ้าไปเบิ่งงัวครับเอาตัวไหนก่อนครับผม
ครับผม เอาตัวที่แรกก่อนครับนี่ท้องรับประกันท้อง
ตัวหนึ่งเอาตัวที่แรกเลยนะครับพี่น้อง
ครับผม
ตัวนี้เป็นงัวท้องเนาะพอหน่อยเนาะ
ครับผมรับประกันท้องครับ
มีคลิปตรวจให้นะครับเนาะ
ครับผม
รับประกันท้องหมายเลข 1สูง150 ตัวนี้ท้องกับกาเลต
สูง150ครับ ครับผม
KF68 นะครับพี่น้องครับ
ครับผม
กาเลต KF68 ผสมวันที่6กันยา65 กำหนดคลอด13มิถุนา66นะครับเด้อพี่น้องครับรับประกันท้องให้
ครับ ครับผม ครับผม รับประกันท้อง150ครับผม
สูง 150 ตัวนี้ลูกที่ไหนครับ
ตัวที่สองครับลูกตัวที่สองครับผม
ลูกตัวที่2ในท้องนะครับพี่น้องครับ
ครับผมครับผม
เป็นงัวแดงบดดีตัวใหญ่ดีอยู่พี่น้องครับ
ครับโบทสูงครับผม
ถ่ายสดๆร้อนๆวันที่7ยามมื้อแลงลงเลยนะครับพี่น้องครับนี่สด
ครับผม
แน่นอนนะครับ
ครับผม
มาเบิ่งว่าตัวนี้จะถูกเหมือนซื้อคลิปพ่อน้อยงัวถูกไหมนะครับ ตัวนี้เปิดไว้ที่
49ครับมองเอาเนี่ย
40มองเอาเล่นบ่ครับ
ส่ง มองเอา49ครับแล้วก็ส่งฟรี100 โล แถมเสือก1ขดหัวไอ้กากข้าวโพด2 ถุง
ก็แถมหลายเถอะครับ
แถมหลายครับผม
แถมหลายครับพี่น้อง
<laughs>
49,000นี่ของแจกของแถมได้
ส่งฟรี100 โลพร้อม
นี่นะครับเด้อส่งฟรี100
ครับผม
กิโลด้วยนะครับ
ครับผม
ใบรับประกันพันนี้ให้นะครับเด้อ
มีใบมีรับประกันครับผม
เบอร์โทรศัพท์ก็เอาอีกเท่นึงครับผม ครับ
0910577320 ครับผม
ครับผมนี่รีพ่อน้อยงัวถูกลีลานะครับพี่น้องครับ
ครับผม ครับลีลาครับลีลา
นี่นะครับเด้อ
ครับผม
เดี๋ยวผมสิยางให้เบิ่งเอาว่าเป็นงัวบดจัดทุกส่วนนะครับพี่น้องเด้อนี่พัวหางยาวๆนี่แหละครับพี่น้องครับ
ครับ หูครับหู นี่ล่ะมา อีล่ะหู
นี่พัวหางแข้งขาบ่มีปัญหา
นี่
นม
นมนี่มีเม็ดข้าวโพดอันหนึ่งนิดเดียว
สีหัว มีบ่ มีข้าวโพดอยู่บ่ซั่นว่า
นิดเดียวครับเม็ดข้าวโพดนิดเดียวครับ
นี่นะครับเด้อ เดี๋ยวผมจะพาเบิ่งทางนี่นะครับเนาะ
ครับผม ครับผม
นี่นะครับพี่น้องเอาเบิ่งการเดินการยางบ่มีปัญหา
เยืนลูก เดินเดินเดินสวยๆ
นี่นะครับเนาะ
อ้าวสวย
อันนี้ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้อง นี่
สูงใหญ่ครับผม
49,000อีหลีแม่นบ่ครับนี่
แมนครับผม49,000ครับผม
นี่เด้อ
ครับ
มาเที่ยวพี่น้องโทรมาว่า49,000บ่แม่นบ่ว่าบ่ผิดบ่สิบ่แม่นนี่ครับพี่น้องครับอันนี้
แมนครับ ส่งฟรี100 โล
100 กิโลด้วย
ครับผม
49,000ใครโทรไวได้ก่อนนะครับพี่น้องครับ
ได้ก่อนนะครับครับผม
มาเยี่ยมมาชมได้ไผมักหัว
รับประกันท้องครับผม
ท้อง
ครับผม
ถูกๆนะครับพี่น้องถือว่าถูกละ
มีคลิปตัวท้องให้ครับผม
มีคลิปตรวจท้องให้นี่ล่ะ
ครับผม
หูนะครับพี่น้องครับ
บดนี่แหละครับ
บดๆใหญ่ๆ
ครับผม
ตัวที่สองครับ
ตัวที่สองตัวนี้แหละครับผม
อันนี้เป็นงัวสาวมันบ่นี่
งัวสาวครับ
งัวสาวตัวนี้กะโครงสร้างใหญ่ดีแดงดีอยู่ครับพี่น้องครับ
แดงดีครับ สูง145ครับผม
145เป็นลูกของ
หัวหลุนครับ
อันนี้แผลหายสนิทเห็ดเขาจนเป็นหัวโล้นแล้วพี่น้อง
แพะ หัวหลุนครับแพะเฮ็ดเขามาแล้วครับผม นี่เฮ็ดเขามาแล้วครับ
เห็ดเขาเลยเป็นโล้นธรรมชาติแล้ว
แมนครับ
เห็ดเขาแล้วนะครับพี่น้อง
<laughs> เฮ็ดเขาแล้ว
ตัวนี้เป็นลูกของเคฟ31คนนี้พี่น้องครับนี่
ท้อง
ฮะ
มันท้องเด้
มันท้องติดนึกว่างัวสาว
แมนครับมันท้องแมน
อันนี้ใบท้องนะครับ
รับประกันท้อง
หน้าตาเด็กๆตัวนี้ท้องกับ
ครับผม รับประกันท้อง
KF31 นะครับพี่น้องครับโอ้นี่แหละ
ครับผมครับผม
ถ่ายคลิปบนสู้กับไม่ได้เตรียมกันนะพี่น้องเด้อเอาสดๆนี่แหละครับผม
<laughs>
ตัวนี้เป็นงัวท้อง
ครับผม
กับ KF31 ผสมวันที่5 เดือน
ครับผมรับประกันท้อง
กันยา
ครับผม
65กำหนดคลอดกับ วันที่12มิถุนายน66นะครับเด้อ
ครับผมนี่หูครับ
สาวทองแรกแน่นอนครับพี่น้องครับ
ครับ สูง 145ครับผม
ตัว 145นะครับเด้อ
ครับผมแมนครับ
เปิดหน้าตาสดใสอยู่ไหมพี่น้องครับท้องแล้ว
หน้าตาสดใสครับ ท้องครับรับประกันท้องครับ
145นะครับเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวให้พ่อหน่อยดึงหัวมาทางจักหน่อยนะครับ
ครับผม
หูดำขอบตาดำดีโอเคครับผม
ครับผม
นี่นะครับเด้อ
ลูกยืนยืนตรงๆลูกยืนดีๆ
นี่ เอาพ่อหน่อยครับตัวนี้จะถูกแค่ไหนครับราคา
เปิดไว้57ครับ
57,000นะครับเด้อได้งัวหัวโล้นนมสีหัวตำหนิบ่มีนะครับเนาะ
ครับผมท้องรับประกันท้องครับผม บ่มีครับผมมีแต่ห้อยเป็นลำปีหายแล้วครับผมนี่แหละครับ
มีแต่เคยเป็นลำปีมานะครับแต่น้องเขาหายแล้วนะครับเนาะ
เคยเป็นลำปีมาแล้วครับผม ครับผมหายแล้วครับหูครับ
โอ้นี่นะครับพี่น้องครับเอาหูเฉิงเชื่องนะครับเด้อ
ครับผม ครับผม
แข้งขาคอขาดำดีตัวนี้สีแดงเข้มนะครับ
นี่ครับ แดงเข้มครับนี่
พอดีว่าท้ายบรรยากาศยามแมลงตะวันตก
ครับยำแรกนี่อันนี้อันน้ำเพิ่น น้ำลูกเพิ่นเอาครับนี่ครับผมนี่
น้ำ เมือกอันนี้มันท้องกันเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมรับการท้องครับ
รับประกันท้องนะครับเมือกสีน้ำตาล
ครับผมตรวจท้องเรียบร้อยครับผม
อ่ะเบื้องข้างนี่ครับผม
ครับ
ตัวนี้แดงเข้มดีนะครับเด้อตัวจริงๆครับพี่น้องครับ
แดงเข้มดีบดๆครับผม
ต่อรองเอาเลยนะครับเนาะ
นะ ครับ
นี่งัวทองพี่น้องครับ อ่ะนี่เด้อ
57
ตัวนี้เปิดไว้ที่57,000หางบ่ดอกบ่แซมนะครับ
บ่ดอกบ่แท้มครับผม
นี่57,000อ่ะ
หูครับ
หูเฉียงๆนะครับพี่น้องครับ
เชื้อหน้าหน่อยลูกเชื้อหน้าหน่อยเชื้อหน้า
เส้นหน้าหน่อยนะครับเนาะ
เชื้อหน้าหน่อย
นี่นะครับเด้อ อ่ะเบื้องจิ๋มนะครับพี่น้องจิ๋มดำๆนี่แหละสวยๆเลย
ยิ้มสวยๆครับ
อ่ะตัวนี้นะครับเนาะ
เช็คสภาพดิ
เช็คสภาพสิ
เช็คสภาพนานเช็คสภาพนะ
โอ้พี่น้องครับซูม
ซูม
เอาเบื้องอีกเบื้องอีกในท่านได้ชัดท่านได้ชัด
<laughs> ว่าท่านชัดว่าท่านชัด
นั่นเห็นไหมโอ้ยสีชมพูเลยพี่น้อง
สีชมพู
เอา2ตัวแล้วตัวที่ 3ครับ
ครับผมตัวที่สามครับผม
เราจะมาเล่นไม่ได้เดี๋ยวมันจะมืดก่อนนะครับ
ตัวที่สาม รับประกันท้องเหมือนกันครับผม
ตัวนี้ก็ใหญ่ขึ้นกันรับประกันทองนะครับเนาะ
ครับ สูง145เหมือนกันครับผม
145นะครับส้นสูงพี่น้องทองกับกาลิต
ครับผม
KF68
ครับผม
นะครับเนาะ ผสมวันที่20 สิงหา65กำหนดคลอดกับ27 พฤษภา66นะครับเนาะ
ครับผม
สูง145ท้องกับกาลิตรับประกันท้องให้เป็นลูกที่ไหนครับในท้อง
ครับ ตัวที่สองครับนี่
ลูกที่2ในท้องนะครับเด้อเอาเบื้องด้านนี้ชัดๆนะครับพี่น้องครับลูกที่ 2แข้งขาขอขาก็ถือว่าดำผู้ใดมักงอติดโบสนะครับพี่น้องครับ
ครับผม ครับผม ครับ ครับ ครับผม
นี่ ตัวนี้ถูก
เปิดไว้ 59ครับ
ตัวนี้59,000นะครับพี่น้องเด้อ
ครับผม 59ครับ
59,000นะครับเนาะนี่
สวยๆครับผม
59,000สวยๆนะครับบดๆนี่รูปร่างหน้าตางวดเสียงๆนะครับพี่น้องครับ
สวยๆ ครับ ครับผม
นี่รูปร่างหน้าตาเบื้องมุมนี่ครับผม
สวยๆ
นี่เด้อหูก็สิเสมอปากพอดีแหละครับผม
ครับผม โบททบเครื่อง
เล็บแข้งขาบดจัดนะครับเนาะ
ครับผม โบทจัด
เดี๋ยวที่ภาพเบื้องขางนี่พี่น้องครับ
ครับ
นี่สดสดซิงซิงเลยนะครับเนาะ เอาจากได้ตัวใดมาเลือกมาชมเอาพี่น้องครับ
ครับผม
นี่เบื้องการก้าวขาทกขา
ครับ
บ่มีตำหนิดอกจิ้มดำสนิทนะครับ
ครับ ยิ้มดำสนิท
นมมีติงบ่ครับ
บอครับตัวนี้นมปลอดภัยครับ
ตัวนี้บ่มีนะครับเนาะ ไม่มีนะครับเดี๋ยวเราเช็คให้แล้วพี่น้องครับ
ครับผม ครับผม
นี่เช็คให้แล้ว59,000นะครับเนาะ
ครับ
มักตัวใดชอบตัวใดบ้างครับ หางบ่ดอกบ่แซมเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้
บอครับ รับประกันครับหางดอก
รับประกันนะครับเนาะ
รับประกันครับผม
หางดอกรับประกันตลอดไปเด้อพี่น้องครับ
ครับตลอดไปครับ ครับ
นี่เนาะ รับประกันตลอดไปนะครับเนาะ
ครับ
นี่ เบิ่งอีกรอบหนึ่ง นี่เด้อ
สวยๆ
สวยๆครับผม ทางนี้กับบ่ปานบ่ดังบ่แป้วดอกครับ3 ตัวแล้วงัวท้องตัวต่อไปครับผม
สวยๆ 3 ตัวครับ เอาตัวที่4ก็ท้องอีกนะครับ
ตัวที่4ผู้ใดมักง้วนลึกๆนะครับเด้อ คุณ
ตัวนี้ท้องครับ
3ตัวท้องไปแล้วตัวที่4ก็ท้องอีกนะครับเนาะ
CY 133ครับ
ตัวนี้ท้อง
8 เดือนแล้วเด้อครับนี่
เตรียมกินน่องแล้วว่าสั้น
8 เดือนเตรียมกินน้องปีใหม่นี่แหละครับ
ท้อง CY133 นะครับพี่น้องครับ ผสมวันที่ 2 เมษายน 65กำหนดคลอดกับ12 มกราคม 66ตัวนี้อ่างใหญ่ๆลึกๆเลยนะครับเด้อ
ครับ ครับ
บดๆพร้อมนะครับเนาะ
โบทฟอร์มครับ
บดๆจัดๆเลยนี่
เดี๋ยวลูกอย่า
ลูกที่เท่าไหร่ครับในท้องนี่
ตัวที่สองครับ
ตัวที่2 อยู่ในท้องนะครับเด้อ
ครับ ครับผมเขาดอสิครับผม
เป็นงัวเขาดอเสยๆนะครับเนาะตัวนี้ตัวใหญ่เลยนะครับพี่น้องครับ
ครับ ครับผม ครับ
หูสั้นๆนะครับเนาะ
หูสั้นๆครับผม
นี่นะครับเนาะรูปร่างหน้าตาเดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆเลยพี่น้องครับ
ใกล้ๆเลยครับ
ดูใกล้ๆแข้งขาหน้าขาดำดีนะครับเด้อ
ครับ ลามดีนังลามดี
เดี๋ยวมันสู้สิพาเบิ้งขางนี่แบบนี้
ครับ สวยๆ8 เดือนแล้วครับปีกินน้องครับปีใหม่เนี่ยครับ
ท้อง สูงเท่าไหร่ครับตัวนี้ 140 บวกนะครับเนาะ
สูง140ครับ140บวก ครับผมครับผม
ตัวนี้เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
50ครับ
50ถ้วนๆนะครับพี่น้องครับตัวนี้นะครับเนาะ50เลยเดี๋ยวมันสุดทยางเบิ้งท้ายเบิ้งดากนะครับพี่น้องครับ
50 ส่วนๆครับ ครับ ครับผม
ท้ายดูดากดูจิ๋ม
เดี๋ยวเลย ครับ
นะครับเดี๋ยวสิพาเบิ้งขางนี่ก็ได้พี่น้องครับ น้องเขาอาจจะแพงดากนะครับพี่น้องครับแพงดาก
แพงดากครับ
บุญซื้ออยากเห็นดากใช่ปะนี่ แต่เห็นดากก็ขันแพงเสีย
เห็นดากค้าคักขันแพง
นี่นะครับตัวใหญ่อ้างลึกดีนะครับพี่น้องครับตัวนี้
เอาอยู่ เอาอยู่ลูกเฉยๆลูก
50,000ถ้วนๆนะครับเนาะ
ครับผม50,000ส่วนๆครับผมอย่าลูกอย่า
50,000ถ้วนๆนะครับเนาะเอาประเภทนมนี่บ่มีติ่งนะครับ
บ่มีจริงครับผม
เอาน้องเขาอาจจะตื่นมันสู้จักหน่อยครับพี่น้องครับตื่นมันชู้แล้วตื่นเสือพอหน่อยบุพี่น้อง
ครับผม ครับ ตื้นเสียพอหน่อยละบงส่งครับ
เอาสิพาไปเบิ่ง
เสียสีชมพู
ตัวนี้ตัวใหญ่ลึกดีเด้อครับพี่น้องเด้อนี่เบิ่งทายยางนะครับ
ครับผมลึกดีครับผม หุ่นยาง
นี่ใหญ่ๆลึกๆเลยนะครับเนาะ
สวยๆครับ กินน่องได้เลยครับ
สิพาเบิ่งขางนี่อีกจักหน่อยหนึ่งนะครับ
ครับผม ครับผม
ชัดไปแข้งขาหน้าขาดำดี
ครับ
นี่เด้อเบิ่งขางนี่พวงหางยาวลากดินผลนี่พี่น้องครับ
ลากดินครับผม
ตัวนี้จริงๆแล้วเขาตัวใหญ่ตัวลึกดีคักนั่นแหละดากพี่น้องครับงอหางบักใหญ่ผุนนู่นเห็นบ่พุ่นนมมาไม่ติ่งนะครับ
ครับ ครับ บ่มีจริงครับผม
ตัวต่อไปครับผม
ตัวต่อไป
ตัวต่อไปใหญ่หนังหนาพร้อม
หนังหนาพร้อมครับ
นี่เด้อเดี๋ยวให้พ่อหน่อย
ท้อง คือกันครับ
ตัวนี้ก็ท้องกับ
ครับผม
ออกฟอร์ดนะครับ
ออกฟอร์ดครับผมทองออกฟอร์ดครับ
เดี๋ยวให้พ่อหน่อยหันหัวไปทางพุ่นครับบัดนี้
หันหัวทางคุณครับ อีหลามพี่ลูก
นี่นะครับเนาะ
ตัวนี้หูครับ
จอดบัดนี้ครับ
หยุดจอดหยุด stop
ตัวนี้ท้องกับออกฟอร์ดนะครับพี่น้องเด้อ
ครับผม
ท้องกับออกฟอร์ดผสมวันที่15มิถุนา 65กำหนดคลอดกับวันที่22มีนา66นะครับพี่น้องครับ
ครับ ครับผม
สูง152นะครับเรียกเขียนในนี่
ครับผม ครับผมสูง
ลูกที่เท่าไหร่ครับ
52ลูกตัวที่สองคือกันครับผม
ลูกตัวที่2 เส้นกันนะครับเนาะ
ครับผม ครับผม
ใหญ่ๆตัวนี้ใหญ่ๆครับพี่น้องครับ
ครับไงหนา
ใหญ่ลึกหนานะครับเนาะเดี๋ยวสิเบิ้งดาก
ครับ
เบิ้งไทยนะครับเนาะ
หูครับหู
ตัวนี้ จิ้มเบิ้งไทยเบิ้งแผ่นหลังนะครับ
มันสวยๆเช็คสภาพที่ครับเช็คสภาพโอ้โอ้ชมพูอ่องตอง
นี่เช็คบ่ นี่นะครับพี่น้องครับนั่นเห็นบ่ หางบ่ดอกบ่แซม
นมสี่หัวครับผม
นมซีหัวนะครับเนาะ
ครับผม
อวยหัวมาทางนี้นิดนึงบ่นี่
ปวดหัวทางนี้ลูก
ในพนักจับอวยให้นะครับเนาะ
ทางนี้ลูกมาเถอะ
มันโตใหญ่พี่น้องเสียงมันสัตว์
เสียงสั่น
นี่ อีก
ยืน
ตัวนี้เปิดที่เท่าไหร่ครับ
72ครับผม
72,000อันนี้คือว่าตัวบอกใหญ่เด้อครับเด้อเบิ่งเทียบกับความสูงของคนเรานะครับเนาะ
ครับผม ครับผม
หัวนี่นิดนึง
มานี่ลูกมา
นี่นะครับ 72,000โอเคครับผมนี่แหละ
อ้าวสวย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 
72,000ตัวบอกใหญ่เด้อครับเด้อ
ครับผม
เอา นี่ ตะวันก็เริ่มค่อยบ่ายแล้วล่ะพี่น้องครับมันที่ค่ำที่มืดแล้ว
ครับผม มันที่คำแล้ว
ตะวันงัวก็ถือว่าค่อนข้างจะเห็นชัดอยู่แล้วครับผม
ครับผม
แต่สีนี่เข้มกว่าในกล้องนะครับเด้อ
ครับสีสวยๆหูครับ
นี่ตำนี้บ่มีนะครับเนาะ
บ่มีตำหนิครับผมรับประกันตำหนิครับ
นี่แหละ วัวท้องรับประกันท้องต่อไปตัวใดครับ
ครับผม นี่ครับ
อันนี้หมายถึงวัวสาวน้อยวะ
ตัวต่อไป นี่ หัวสาวน้อยครับ
สาวน้อยเด้อครับพี่น้องครับ
สาวน้อยครับลูกบักพริกแดงครับ
ลูกพริกแดงนะครับตัวนี้มีใบมีหลอดให้ลูกพริกแดงเกิดวันที่26
ครับผม ครับผม
พฤษภาคม 65นะครับเด้อ
ครับผม
จักเดื
ขาน้ำเลี้ยงจะน้อยครับ
อนกันไรเอาครับพี่น้องครับ
ครับผม
นี่
สูง 120บวกครับ
ตัวนี้ 120 บวกนะครับพี่น้องครับเอาจะเฝ้าคั้นลูกยืนดีๆก่อนจะเฝ้าคั้น
ครับผม เดี๋ยวพอขั้นยืนสต็อปก่อน
ยืนสวยๆกันโซก่อนนะครับเนาะนี่แหละ
สต็อปก่อน ถอยถอยถอย
ด้านข้างด้านนี้นะครับเนาะนี่ สีฟ้าเบื้องด้านข้าง
เอาขาออกเอาขาออก
นะครับเนาะ นี่เอามาเบิ่งว่างัวใส่ในน้อยมินินี่ทางพ่อหน่อยเพิ่นจะเปิดไว้เท่าไหร่ครับตัวแม่เด้อครับนี่
ตัวเมียครับโบทครบเครื่องครับผม
ตัวแม่โบดครบเครื่องตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับนี่
27ครับ
ตัวนี้เปิดไว้ที่27นะครับเด้อ
ครับผม
27,000นะครับพี่น้องครับ
ครับผม
27,000นะครับเด้อเอาเบื้องท้ายตัวนี้ครับผม
ดำๆดีๆสวยๆ
นี่ 27,000นะครับเนาะหางบ่ดอกบ่แซมครับผม
ครับผม
นี่ดูใกล้ๆไปเลยนะครับ
พอขั้นลูก
นี่เด้อ นี่นะครับเด้อ
ครับ
นี่
เชิดลูกเชิดเชิดเชิดสวยๆ
27,000เชิดนะครับพี่น้องครับ
เชิด
นี่แหละเอาเห็นชัดบ่พี่น้องครับ
ครับ
เดี๋ยวจะพาเบิ้งมุมนี้อีกจักหน่อยหนึ่งนะครับเนาะ มุมนี้อาจจะมืดจักหน่อยเอา27,000ครับพี่น้องครับตัวนี้
ครับผม
ขอขาแข้งขากะตำนี้บ่มีหรอกครับ
ครับ
นี่เด้อมักงวดราคาบอกกับมีให้เริ่มต้นที่27,000เฮ้ยมีถือก็นี่อยู่เดี๋ยวพี่น้องจะพาเบิ่งกัน
ใช่ครับ
ตัวต่อไปตัวไหนครับ
ตัวต่อไปนี่ตัวนี่ครับตัวที่7ครับผม
ตัวที่7นะครับเนาะ
ตัวที่7ครับผม
เดี๋ยวจะพาเบิ้งขางนี่พี่น้อง นี่นะครับเด้อตัวที่7นะครับเนาะ
แยกลูกมาครับผม
นี่นะครับเด้อ
หัวลูกแรกครับ
วัวลูกแรกเด้อครับพี่น้อง
เดินหน่อยลูกเดินหน่อยลูก
เดี๋ยวเสียวในของขาครับผม
พ่อยืน
ตัวนี้งัวลูกแรกแยกลูกมานะครับพี่น้อง
ครับผมแยกลูกมาครับผม
ตัวนี้ผสมไปไหมครับ
ยังครับ
ยังไม่ผสมท้องว่างสูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
ท้องว่างครับ ครับ สูง140ครับผม
140นะครับพี่น้องครับโดยประมาณนะครับเด้อ
ครับผม ครับผม
เบิ้ง รูปร่างหน้าตานะครับอันนี้
หน้าสวยๆครับบดครบเครื่อง
บดเข้มๆนะครับเด้อ
ครับ
หู้ๆเด้อครับพี่น้องครับตัวนี้
ครับผม
นี่นะครับเด้อรูปร่างหน้าตาครับผม
ครับ
เบิ้ง
สวยๆ
แข้งขานะครับเนาะนี่ หู้ๆเสี่ยงๆนี่แหละพี่น้องครับเอา
ครับ
นี่
เปิดไว้29ครับ
ตัวนี้29,000นะครับพี่น้องครับ29,000เดี๋ยวมาทุกสิพาดูจิ๋มนะครับเด้อ
ครับผม ครับ สวยๆ ครับ
นี่นะครับ 29,000ดูจิ๋มดูจิ๋ม
สวยๆสวยๆจิ้มสวยๆครับ
นี่นะครับจิ๋มสวยๆเลยพี่น้องมักเล่นจิ๋มพอหน่อยเซกนะครับ
จิ้มสวยๆเอาเช็คสภาพดิ เช็คสภาพโอ้ยชมพู่อองตอง
อู้นี่นะครับ สีนมสีหัวนะครับเนาะ
<laughs> นมสี่หัวครับผม
นี่เบิ้งเอาไกลๆเอาเบิ้งมุมกว้างๆครับพี่น้องวันนี้
หูครับผม หูครับ
เอาอยากจะได้งัวแยกลูกราคา
ครับ
20,000 กว่าก็มีให้นะครับเนาะ
ครับ
นี่ตัวนี้ตัวต่อไปครับ
ลูกสติงเล่ครับตัวต่อไป
ตัวนี้ลูกสติงเลนะครับเด้อ
ครับผมลูกสติงเล่
ลูกสติงเลนะครับเด้อ
เอามานี่ลูกถอยกันลูกถอยกันถอยกัน
โอเคครับผม
ถอยกันถอยกันถอยกันลูก
ลูกสติงเลตัวนี้
เดินถอยกันลูกมานี่มานี่ถอยลูก
งามๆเลยนะครับเนาะเอาปล่อยเลยครับผม อ่ะนี่ลูกสติงเลนะครับเนาะ เดี๋ยวผมหามุมไทย
อ่ะยืนเช็ดหน้าหน่อยลูกเช็ดหน้าหน่อย
นี่นะครับโอเคครับผม
อ่ะยืน
ลูกสติงเลตัวนี้นี่
สูง120
อันนี้มีใบให้ด้วยครับเด้อ
มีใบครับลูกสติงเล่ครับ
ลูกสติงเลตัวนี้สูง120นะครับพี่น้องครับ
ครับ
เกิดวันที่26มิถุนา65นะครับเด้อ 26มิถุนา65เอาไล่เอาพี่น้องครับ
ครับ ครับ ครับผม
สูงประมาณ120นะครับเนาะนี่ นี่นะครับเด้อตัวนี้สวยดีครับพี่น้องครับหลังแตกก็ค่อนข้างที่จะหนังหนาเลยนะครับเนาะ
ครับ หนังหนาสวย
นี่นะครับเนาะ เดี๋ยวใจเบิ้งแผ่นหลังนะครับ
เป็นหลังยังไงกระหนอก
นี่ดูแผ่นหลัง เปๆเอาเบิ้งใกล้ๆนี่แหละครับผม
ครับ ครับ
ตะหนอกกระตั้งใหญ่ๆเลยนะครับเนาะ
หยอลูกหยอหยอ หยุดหยอหยุดหยอหยุดหยอหยอหยอลูกหยอเดี๋ยว
นี่ เอาใส่ไปเลยใส่ทั้งหมดก็ได้ปล่อยเพิ่นยางไปเลย
ปล่อย มาทางนี้ลูกมาทางนี้
นี่นะครับเนาะ
มาทางนี้ลูกมา
นี่เบิ้งท้ายเบิ้งที่ละส่วนนะพี่น้องเด้อโอเคครับผม
หยุด stop ลูก
โอเคเลยนะครับเนาะ
โอ้ย
ปล่อยไปเลยครับ
อ่ะไปเลย
นี่นะครับ นี่ ตัวนี้เดี๋ยวมันสู้ดิ เดี๋ยวนะครับเด้อเดี๋ยวผม ไว้หาจังหวะให้เห็นสีชัดๆนะครับเนาะ
ถอยกันเลยลูก มาพี่ลูกมาพี่เอ้ย
โอเคโอเคครับ
เอาลูก
ปล่อยเลย เอาปล่อยเลยพอหน่อย ตัวนี้นี่เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
47ครับผม
47เอาพอหน่อยปล่อยมันเลยครับ
ไปเลยอึ๊บ
นี่นะครับเนาะ47,000นะครับพี่น้องครับผู้ใดอยากจะได้เด้อ นี่นะครับเบิ้งชัดๆนะครับเนาะ47,000 นะครับ
อย่าลูกอย่า ครับผม สวยๆ
นี่แหละสวยๆ47,000นะครับเด้อสีแดงดีนะครับเด้อ
แดงดีครับอ้วน
บ่น่าจะมีปัญหาบ่มีตำหนิอย่างเนาะ
ผมมีตรงนี้ครับ
ครับผม
สวยๆ
นี่แหละ47,000นะครับเนาะ นี่ ตัวต่อไปครับผม
ครับผม ตัวที่9ครับผม
ตัวที่9นะครับเนาะ
สาวน้อย
สาวน้อยตัวนี้ก็เป็นง้อสาวอีกคือกันนะครับเด้อ
ครับผม
นี่นะครับเด้อ
ครับผม
นี่นะครับเด้อตัวนี้ก็สาวน้อยคือกัน
ครับผม
ลูกของพริกแดงนะครับพี่น้องครับเกิดวันที่25มิถุนา65นะครับพี่น้องเด้อตัวนี้แดงใหม่แดงเข้มดีนี่แหละรูปร่างหน้าตานะครับเนาะ
พริกแดง ครับ ครับ
สูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
สูง120บวกกันครับ
สูง 120บวกเช่นกันนะครับเนาะ
23 ประมาณนี้ ครับผม
เดี๋ยวจะให้ดูมุมกว้างๆเห็นเม็ดสีก่อนนะครับ
ครับ
อยากจะได้งัวสาวนะครับ นี่จิ้มดำๆท้ายดำๆนี่แหละครับพี่น้องครับ ดูชัดๆนะครับเนาะ นี่นะครับเดี๋ยวจะถามราคาให้นะครับ ตัวนี้พ่อน้อยเปิดที่เท่าไหร่ครับ
40ครับผม
40,000ถ้วนนะครับเด้อ
ครับผม40,000 ถ้วนครับผม
40,000 ถ้วนนะครับเนาะ 40,000ถ้วนนะครับเนาะ นี่ อยากได้มาเอาเลยนะครับเด้อ ดูมุมนี้ครับผม นี่แหละ40,000สวยๆหนังหนาๆแดงเข้มแดงใหม่นะครับเด้อตัวนี้ นี่นะครับเด้อเบิ้ง
สวย
แข้งขานะครับเนาะ นี่ สีสวยๆเลยนะครับ นี่แหละ 40,000 ถ้วนครับพี่น้อง
ครับผม
เบิ้งมุมนี่ครับผม
สวย
เดี๋ยวพาดูตัวต่อไปครับ
ตัวต่อไปครับผม
ตัวต่อไปตัวนี้ก็แดงเข้มดี
ลูกพริกแดงด้วยกันครับ ตัวที่ 10
ลูกพริกแดงคือกันนะครับเด้อตัวที่ 10 นะครับเนาะ
ครับผม
ลูกพริกแดงเกิดวันที่ 22 พฤษภา 65 นะครับตามนี้นะครับเนาะ
สูง 134 ครับ
สูง 134 นะครับเด้อตัวนี้นะครับ
เข้มเข้ม
ตัวนี้ก็แดงเข้มๆหนาๆคือกันครับผม นี่เด้อแดงเข้มบักคักเด้อพี่น้องตัวนี้
แดงเข้ม
เอา
ยืนเดี๋ยวยืน
นี่นะครับเด้อ นี่แหละครับ ตัวนี้สีแดงเข้มแดงใหม่นะครับเด้อพี่น้องครับ นี่นะครับเด้อเบิ้งจิบเบิ้งท้ายเบิ้งหางนะครับเนาะ แข้งขานะครับพี่น้องครับ นี่หูกับประมาณนี้นะครับเสมอปากพอดีนะครับ เดี๋ยวดูแผ่นหลังครับผมนี่สีมันจะเป็นจังสีเด้อพี่น้องครับ เดี๋ยวบุญชูก่อนสิถามราคาให้นะครับเด้อพี่น้องครับเอา เห็นชัดไปนะครับเนาะ
ครับ
ตัวนี้พ่อน้อยเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
49ครับผม
ตัวนี้ 49,000เด้อครับเด้อ
ครับผม
49,000แดงๆเข้มๆเลยนะครับ 49,000นี่นะครับเด้อ 49,000ครับผม 49,000นะครับเนาะตัวนี้สีย่างสวยครับผม
สวยครับสีสวยครับ
49,000
เทเขาไว้แล้วครับตัวนี้
นี่ครับ เอามาเลือกมาชมเอาครับ
ครับผม
ตัวต่อไปครับ
ครับตัวต่อไปตัวที่ 11ครับ
ตัวที่ 11
ตัวนี้ท้องว่างนะครับ
ตัวนี้ท้องว่างนะครับ
ครับผม
บ่ท่านผสมนะครับเนาะ
ผสมครับผมท้องว่างครับ
ตัวใหญ่หนังหนาแดง
สูง 145ครับ
สูง 145ได้นะครับเด้อตัวใหญ่ๆนะครับเนาะให้ลูกมาเลยจักตัวครับ
ให้แล้วลูกมาแล้วตัวหนึ่งครับผม
ให้ลูกมาแล้วหนึ่งตัวพวงหางบักใหญ่เด้อครับพี่น้องครับตัวนี้แดงดีแดงเข้มเลยนะครับเนาะ
ครับผม
นี่เบื้องรูปร่างหน้าตานะครับ
ครับผม
สวยๆใหญ่ๆเลยนะครับ
มานี่ลูก
นี่เด้อครับเด้อ นี่ใครอยากจะได้แดงเข้มๆนะครับเนาะ
แดงเข้มๆ
ตัวนี้เลย
ครับ
เอาทุกอย่างเมืองไทยให้ครับพี่น้อง
เดินหน่อยลูกเดินหน่อยลูกเดินหน่อยเดินหน่อยเดินได้สวย พอเดินแล้ว
จิ๋มนะครับเนาะเอาแดง
สวย
ใหม่ๆนะครับพี่น้องครับ
ครับ
ตัวนี้นี่พ่อน้อยเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
47ครับผม
ตัวนี้ 47,000นะครับพี่น้องเด้อ 47,000แดงเข้มดีตัวไหนเลยตัวนี้
ครับ
เนาะ เห็นชัดบ่ครับผมมาดูตัวจริงได้นะครับเนาะสวยๆเลย
ได้ครับผม
47,000นี่มีไฮไลท์ด้วยครับพี่น้องครับนี่แหละ 47,000ตัวบักใหญ่นะครับเนาะ ตำหนิไม่มี ตัวต่อไปครับผม
ตัวต่อไปตัวนี้ครับ
ตัวนี้
ตัวที่ 12
ท้องไหมครับนี่
ตัวนี้ลูกมันตัวนั้นครับ
โอ้เป็นแม่ลูก
บ่ทันได้ผสม
ตัวนี้เป็นแม่ลูกนะครับ
แม่ลูกครับผมแม่ลูก
บัดนี้เป็นงัวแม่ลูกนะครับเด้อพี่น้องครับลูกโตแม่เนาะโอ้ให้ลูกหนาอ้วนตันดีด้วยล่ะนั่นก็ได้ เป็นลูกของพริกแดงนะครับแม่ท้องว่างอยู่นะครับ
ไปลูกไปอยู่กับแม่
นี่ ลูกเกิด 27 มิถุนา65นะครับพี่น้องครับนี่เด้อ นี่ นี่นะครับลูกหนาๆเลยนะครับพี่น้องครับ
หนาครับผม
ลูกย่างหนาตัวนี้นะครับเนาะ
ครับ ครับผม
ลูกอย่างหนาเลยไล่
แม่สูง 140ครับผม
แม่สูง140จักเดือนกับไล่เอาด้วยพี่น้องเด้อลูกเพิ่นให้ลูกหนาดีอยู่
ครับผม ครับผม
เราจะพาเบิ้งแม่ทั้งนี่นะครับเนาะ แม่สูง140 นะครับ
ครับ
ดูมุมนี่จะเห็นจะชัดนะครับพี่น้องครับ
สวย
นี่แหละตัวลูกเพิ่นก็ได้ครับผม
สวยสวย
นี่แขนอันตันสวยๆเลย
แขนน้ำตั้น
โอ้นะครับพี่น้องครับบัวเล็กจิ้มใหญ่เงาหางใหญ่
งัวเล็กจิ้มใหญ่หายากนะครับ
คู่นี่พ่อนายเปิดเท่าไหร่ครับนี่
65ครับผม
คู่นี่65,000นะครับพี่น้องเด้อ
ครับผม
คู่นี้65,000นะครับเนาะ
ครับ
คู่นี้65,000นะครับเนาะ
นมกับซี่หัวครับผม
นมสี่หัวบ่มีตำหนินะครับเนาะเบิ่งการเดินการยาง
ครับ สวย
เดี๋ยวให้เบิ่งลูกนะครับเด้อตัวนี้
ลูกครับอนาคตครับลูกอนาคต เบิ้งครับผม
65,000นะครับ
หัวลูกแรกครับผม
หูสั้นๆนี่แหละครับพี่น้องครับ
ครับ
เบิ่งเม็ดสีนะครับเนาะ
แขนน้ำตันเลยลูกอ่ะ
นี่อยากจะได้ตัวนี้คู่นี้มาเลย
ครับผม ครับผม
65,000เองนะครับ
ครับ
นมบ่มีติ่ง
ผมไม่จริงครับผม
หางบ่ดอกบ่แซบนะครับ
ครับ
นี่เต้านมนะครับเนาะ
ครับ
นี่นะครับเด้อ นี่แหละสำหรับงัวจากคอกพ่อน้อยยังไม่หมดแค่นี้ครับผม
ครับผม เหลือควายครับหนึ่งตัว
เหลือควาย พ่อน้อยมีควายมาให้อีกตัวหนึ่งนะครับเด้อเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกันอยู่น้ำกันนี่แหละพี่น้องครับ
ครับหนึ่งตัวครับ เนี่ย
จะได้ตัวใดมาเลือกมาชมเอาคู่นี้
ครับผม
65,000มานี่ควายตัวหนึ่งนะครับนะอยู่นี่
ครับ
โอ้ตัวแขนดี
มีควายครับตัวหนึ่งครับ
นี่ควายสาวตัวนี้
ควายสาวครับผม
ควายสาวนะครับพี่น้อง
ควายสาวตรูตรูครับ
<laughs> ควายสาว
ควายตู้ครับผม
ควายตู่เขา นะครับ
นี่ควายตู้
นี่เด้อ ตัวนี้ควายสาว
ครับผม
นี่แหละครับพี่น้องครับแขนอันตันดี จักเดือนแล้วครับนี่
ประมาณปีหนึ่งครับ
ปีประมาณปีนะครับพี่น้องครับส้นสูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
ครับผม สูงประมาณ100เกือบ130ครับ
เกือบ130นะครับพี่น้องครับอัตลักษณ์ก็ถือว่าของ
ครับผม
ควายนี่มาชัดเจนนะครับเด้ออัตลักษณ์ของควายไทย
ครับ ตาแต้มแก้มจ้ำครับ
ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับเนาะนี่
ครับ ครับผม
รูปร่างหน้าตานะครับพี่น้องครับถุงเท้านี่ขาวเด้อครับพี่น้องเด้อ
สวยครับ
ถุงเท้าขาวๆนะครับเนาะกีบเล็บกันใหญ่ๆเลยใครกำลังมองหาควายอยู่นะครับ
ครับผม
สายพัฒนานะครับ
ครับผม
นี่ด้านข้างนี่เบิ่งเอาใกล้ๆตัวนี้พ่อนายปวดเท่าไหร่ครับนี่
39ครับ
39,000นะครับพี่น้องครับตัวนี้39,000นะครับเนาะ
ครับผม ครับ
เบิ่งไกลๆครับผม นี่
สวยๆหางงามๆ
รูปร่างนะครับเนาะดูแผ่นหลังครับ
ครับ
เอา นี่แหละ39,000นมกับสี่หัว
ครับ
ครบอยู่ครับพี่น้องครับ
ครบครับ สวยๆขันโมเมนตู้นี่ห้วย
นี่เลยนะครับเนาะ นะ
แพงก็ดีเลยครับขันโมเมนตู้อันนี้ตู้นิดนึงครับ
ครับผม เดี๋ยวเทเบื้องเขานะครับ
เขาตู้นิดนึงถ้าขันแดดๆเดี๋ยวสิเอาขึ้นจังน้อยแล้วครับ
นี่ เบ็ดขึ้นจักน้อยนะครับพี่น้องครับ
เบ็ดขึ้นจังน้อยครับผมขันแดดๆครับผม
นี่ นี่นะครับเด้อ เอิกใหญ่หรือน้อยบอกความใหญ่น้อยสำไหนครับพี่น้องครับ
บักเผาใหญ่อยู่ด้วยครับพุ่น
นี่อ่องสองอ่องบอกใหญ่เลยเด้อครับพี่น้อง
ครับ
นี่แหละ
พุ่นตาเต็มแก้มจ้ำ
นี่เด้อตาแต้มแก้มจ้ำ
เอกลักษณ์ชัดเจน
เอา39,000ต่อเอาครับพี่น้องครับ
ปากครับแก้วเนี่ย
ปากครับแก้วของเขานี่
ขาวๆนี่
กินเบียร์ไม่อยู่พี่น้อง
กินเบียร์
อ่ะ นี่นะครับเด้อ
เออ สวยครับ หูครับ
บ่มีตำหนินะครับเนาะ
บ่มีตำหนิครับผม
อ่ะ อยากได้แบบไหนมาเลือกมาชมเอาพี่น้อง เพราะนั้นก็มีให้แค่นี้มั้งครับ
ครับผม มื้อนี้มีแค่นี้ครับผม
วันนี้มีแค่นี้นะครับพี่น้องครับ ชอบตัวไหนมาเลือกเอา เอา ครับ ก่อนที่จะปิดคลิปครับ
ครับผม
อยากจะฝากหยังถึง FC บ่ครับผม
โอ้ FC เด้อครับเด้อ ส่วนนี้พ่อน้อยมีใบรับประกันพร้อม แล้วก็ ครับ แถมเชือกพร้อม แถมไอ้กากข้าวโพดพร้อมนะครับ
ครับ
ของแถมมีหลากหลายครับ เพราะว่า ครับผม สิได้ปีใหม่
ครับ
เออ กะ FC กะอุดหนุนได้นะครับผม
เออ
ครับผม
นี่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ